กินข้าวเหนียวที่วัดแล้วนะคะ นี่นะคะ คุณน้าท่านมาส่งเด็กๆที่โรงเรียนนะคะ ก็มอบคะแนนให้กับคำหมื่นอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ อุ้ยคุณยายบอกว่าข้าวเหนียวข้าวเหนียวคำหมื่น นี่นะคะได้กินข้าวเหนียวปั้นใหญ่เลยนะคะ
มาแล้ว จ้า ท่านอยู่ดอกเพิ่นสั่นอยู่
นี่นะคะ เขาไม่กล้าป้อนคำหมื่นก็ฝากแม่ควานของเรามาให้นะคะ
จ้า
วันนี้คำหมื่นนะคะ
หลาย
อิ่มท้องนะคะแม่ๆอิ่มแบบจุกๆเลยข้าวเหนียวเยอะนะคะ
เข้าไปโลด
วันนี้นะคะ นะคะ เด็กๆก็ยังไม่หายคิดถึงคำหมื่นนะคะแม่ๆก็ยังตามมานะคะคำหมื่นบอกว่าเก็บคะแนนทุกคะแนนไว้ซื้อขนมตอนกลางวันเด็กๆนะคะแม่ๆชอบใจนะคะ เห็นคำหมื่นเก็บคะแนนเป็นนะคะ แต่เราก็กลัวเด็กๆไม่มีคะแนนซื้อขนมกินตอนกลางวันนะคะ นี่นะคะยืนรอดูคำหมื่น เจอคุณน้าผู้ใจดีอีกแล้ว วันนี้คำหมื่นหมานพี่เขียวนะคะแม่ๆโอ้ยขอบคุณคุณน้าผู้ใจดีอีกท่านนะคะ ขอบคุณทุกคะแนนที่มอบให้นะคะแม่ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับเด็กๆนี่นะคะ ก็ยืนรอยืนมองนะคะ นี่นะคะ ก็มีคุณน้าผู้ใจดีมาอีกแล้ว วันนี้คำหมื่นบอกว่าหมานหมานจังเลย <laughs> คุณน้าก็ดีใจนะคะแม่ๆมอบคะแนนให้ ทุกคนทุกท่านนะคะแม่ๆเด็กๆ เมื่อกี้บุกโรงเรียนใช่ไหมคะแม่ๆตอนนี้คำหมื่นบุกวัดแล้วนะคะแม่ๆเรามาดูกันว่าที่วัดคำหมื่นจะได้กินข้าวเหนียวหรือเปล่านะคะ วันพระนะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ <laughs> ไปหากินข้าววัดนะคะควานโต้งบอก <laughs> ข้าววัดข้าววัด นู่นนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้กินข้าววัดหรือเปล่า เดินเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลย ได้กินข้าวเหนียวที่วัดแล้วนะคะ ยืนจ้องหน้าประตูนะคะรอข้าวเหนียวนะคะแม่แม่ นี่มาอีกแล้ว คำหมื่นบอกว่า ยืนรอหน้าประตูเลยอุ้ยมีกล้วยเยอะด้วยนะคะโอ้หวานปากคำหมื่นแล้วมีทั้งข้าวเหนียวมีทั้งกล้วยนะคะวันนี้นะคะโชคหมานเลยคำหมื่นวันนี้นะคะ นะคะกล้วยหวีใหญ่เลยนะคะแม่แม่ ทุกท่านก็ดีใจนะคะแม่แม่มีกล้วยหวีใหญ่ด้วยอุ้ยหวานปากคำหมื่นเลย นะคะหวานปากหวานท้องเลยนะคะแม่แม่ดีใจมากๆเลยนะคะที่คำหมื่นได้ทานกล้วยหวานๆนะคะวันนี้ อิ่มข้าวเหนียวอิ่มกล้วยนะคะวันนี้คำหมื่นฝากท้องไว้ที่วัด ทุกคนนะคะแม่แม่รักและเอ็นดูนะคะ ยกให้คำหมื่นหมดเลยบอกว่ากล้วยนี้ยกให้คำหมื่นหมดเลย
เอามือเอาเลย เอาออกจากถุงเลยไหม
ทุกคนก็ดีใจนะคะแม่ๆที่ได้ป้อนคำหมื่น
ให้ทีละสองทีละสามหน่วยก็ได้ให้เลยพร้อมกันนั่นแหละครับ ใส่เป็นหวีก็ได้ออกเป็นหวีเลย ใส่เป็นหวีก็ได้ใส่เลยเก็บดู
นี่นะคะทั้งกลัวทั้งอยากให้นะคะแม่แม่
ใส่เดียวเลยพร้อมกันพร้อมกันเก็บเก็บ
อุ้ยก็เหมือนบอกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะแม่แม่
เก็บเก็บดู เก็บเก็บ ครับผมขอบคุณครับเก็บเก็บเก็บ
กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะทุกท่านนะคะที่เมตตาคำหมื่นในวันนี้ทั้งข้าวเหนียวทั้งกล้วยนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแม่ๆที่ทำให้คำหมื่นได้อิ่มท้องในวันนี้นะคะ
โอ้ชื่อ91บ่ มาตัวเดียวครับ
ไม่ใช่ว่าแค่เด็กๆนะคะ ที่ดูคำหมื่นนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าวัยกลางคนนะคะแม่ๆก็อยากสัมผัสคำหมื่นอยากดูเพราะว่าช้างอะไรตัวใหญ่มากเลยนะคะแม่ๆเด็กๆก็ตามมานะคะ เด็กๆบอกว่ายังดูไม่สะใจเลยคำหมื่นขอดูอีกหน่อยค่ะพี่ช้าง คำหมื่นบอกว่าอิ่มท้องแล้วขอเดินขึ้นรถแล้วนะคะ เดินออกจากประตูวัดแล้วนะคะ
เป็นหมัน
วัดกับโรงเรียนนะคะแม่ๆก็ติดกันเลยนะคะ ประตูหันหน้าใส่กันเลยนะคะคำหมื่นก็บอกว่าโชคดีมาให้เด็กๆดูแล้วก็เดินเข้าวัด ก็เลยทานข้าวเหนียวและกล้วยจนอิ่มท้องนะคะ คำหมื่นเจอลุมนะคะแม่ๆคำหมื่นเจอลุม นะคะ คลิปวันนี้นะคะแม่ๆคึกคืนบรรยากาศคึกคืนมากเลยนะคะ ที่โรงเรียนนะคะสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะแม่ๆก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่าเรามีความสุขนะคะ ที่ให้เด็กๆได้เชยชมนะคะแม่ๆนี่นะคะ ประมาณนี้คลิปนี้ก็ขอ ลาแม่ๆ FC ไปก่อนนะคะแม่ๆพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ